ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ปลุกผี AQ หลังจากทรุดลงติดพื้นราคาเหลือเพียง หนึ่ง สตางค์ ก่อนจะลากขึ้นปล่อยลงอยู่แถว สองถึงสาม สตางค์มาอย่างยาวนาน เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา หุ้นบริษัท AQ Estate จำกัดมหาชน หรือ AQ ก็ได้ฤกษ์ถูกจุดพลุไล่ราคาอย่างร้อนแรง แม้ถูกตลาดหลักทรัพย์ประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขาย แต่ไม่อาจดับความร้อนแรงของ AQ ได้ จนต้องลงดาบซ้ำโดยยกระดับมาตรการกำกับการซื้อขายในขั้นที่สอง กำหนดให้ซื้อหุ้นด้วยเงินสดหรือบัญชี Cash Balance และห้ามหักกลบการชำระราคาค่าซื้อขายภายในวันเดียวกัน หรือห้าม Net Settlement AQ เปลี่ยนชื่อมาจากบริษัทกฤษดามหานครจำกัด หรือ เค เอ็ม ซี โดยหุ้นถูกพักการซื้อขายประมาณ สอง ปี หลังจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงขายหุ้นทิ้งและหุ้นกลับมาซื้อขายใหม่ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกศูนย์ การกลับมาซื้อขายใหม่วันแรกของ AQ สร้างความเสียหายให้นักลงทุนจำนวนมาก เพราะราคาถูกลากขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด สตางค์ ก่อนลงมาปิดที่ สิบเอ็ด สตางค์ หลังจากนั้นหุ้นดิ่งลงมาตลอด และลงต่ำสุดที่ หนึ่ง สตางค์ AQ ถูกประคองให้เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สองถึงสาม สตางค์ ท่ามกลางมูลค่าการซื้อขายประมาณ หนึ่ง ล้านบาทต่อวัน แต่การจุดพลุรอบใหม่ทำให้มูลค่าการซื้อขายพองโต ขณะที่ราคาหุ้นพุ่งทะยานโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา ราคาปิดที่ หก สตางค์ เพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์ หรือเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าซื้อขาย สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองสาม ล้านบาท คิดเป็นปริมาณซื้อขายอยู่ที่ ห้าพันแปด ร้อยหกสิบสี่จุดหกหนึ่ง ล้านหุ้น ตลาดหลักทรัพย์ออกโรงส่งสัญญาณเตือนนักลงทุนทันที ที่เห็นหุ้น AQ เคลื่อนไหวผิดจากสภาพการซื้อขายปกติ โดยประกาศใช้มาตรการกำกับการซื้อขายขั้นที่หนึ่ง กำหนดให้ซื้อขายหุ้นด้วยเงินสด มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนถึง สี่ ตุลาคมนี้ ทำให้ AQ สงบลงชั่วคราว แต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา มีการจุดพลุลากราคาขึ้นกันอีก โดยขยับขึ้นชนเพดานสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และไล่ราคาชนเพดานสูงสุดอีก สอง วันติด จนตลาดหลักทรัพย์ต้องประกาศยกระดับมาตรการกำกับการซื้อขายสู่ระดับที่สอง มีผลระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบสอง ตุลาคมนี้ ไม่มีปัจจัยใดกระตุ้นราคาหุ้น AQ ไม่รู้ว่ามีคนกลุ่มใดอยู่เบื้องหลังการจุดพลุลากราคาหุ้นตัวนี้หรือไม่ เพราะทางด้านพื้นฐานของบริษัทไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง และฐานะการดำเนินงานยังน่าห่วง โดยขาดทุนต่อเนื่องหลายปี นอกจากนั้นยังมีคดีข้อพิพาทประเด็นหนี้สินกับธนาคารกรุงไทยอยู่ ผลการขาดทุนติดต่อหลายปี กระทบต่อฐานะทางการเงินของ AQ และทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นมีค่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนชำระแล้ว จนถูกแขวนป้าย สี่ ผู้ถือหุ้นรายย่อย AQ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย ซึ่งแทบทั้งหมดถือหุ้นต้นต้นทุนสูงติดมือ เช่นเดียวกับนักลงทุนรายใหญ่ ซึ่งซื้อหุ้นเพิ่มทุนที่จัดสรรให้บุคคลในวงจำกัด จำนวน เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านหุ้น เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในราคาหุ้นละ ห้า สตางค์ ความร้อนแรงของ AQ ช่วง สาม วันที่ผ่านมา ไม่มีเหตุผลในเชิงพื้นฐานที่อธิบายได้ นอกจากสมมุติว่าน่าจะมีบางคนบางกลุ่มอยู่เบื้องหลังการลากราคาหุ้น และอาจยังไม่ได้เทขายหุ้นทำกำไรออกมาทั้งหมด ถ้าสัญญาณเตือนของตลาดหลักทรัพย์ทำงาน มาตรการกำกับการซื้อขายระดับที่สอง กระตุกให้นักลงทุนทั่วไปได้สติ ไม่ตามแห่เข้าไปเก็งกำไรหุ้น AQ อาจต้องปิดฉากราคาไปต่อไม่ไหว ส่วนใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังการลาก AQ ในรอบนี้ จะต้องแบกหุ้นต้นทุนสูงไว้เอง และหากดันทุลัง ลากหุ้นต่อ มีสิทธิ์เจอผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ติดหุ้นต้นทุนสูงพากันถล่มขาย จนเจ็บหนักขึ้นไปอีก การปลุกผี AQ รูปใหม่ ในรอบใหม่นี้คงจบในเวลาอันสั้น หรืออาจจบลงแล้วเมื่อตลาดหลักทรัพย์ออกโรงมาปราบผี สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ